ให้ดูดิ ไหน
นั่นน่ะทางนี้ เองมาดูขาอาการมันดิ อาการของแมวขาหัก ไม่รู้เพราะว่า
จับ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 มานี่
เองจับมันไว้จับมันไว้
เฮ้ยจับมาบนโต๊ะนี่
ตอนแรกอะตอนเมื่อเช้าตอนเช้านู่นนานกี่วันแล้วก็ไม่รู้ตอนแรกมันก็บวมนิดเดียวแหละ
อ้าวแล้วเป็นไรนะ
นี่เหรอ
เออ
หนูไม่รู้
ฮะ
อ๋อหัวหนูโขกกำแพง
เออหัวช้ำอยู่
ใช่เหรอ
อืมช้ำ
ไหน
ตรงนี้
เออทำไมอ่ะมันสีดำดำ
อืม
หายแล้ว
อ๋อเหรอ
ไง
เอ๊ะเนี่ยปิ๊บเนี่ยเห็นไหมจับก็เจ็บ
ของเก่า
นั่งลง
เนี่ยดูดิลามไปตรงนั้นเนี่ยแหละ
บวมเต่งเลย
จับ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 เออจับจับบนโต๊ะ
เองก็ เดี๋ยว เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไปบ้าน
จับไม่ได้นะ
เข้าบ้าน
เนี่ยไปอยู่บนโต๊ะนี่แหละ
เออ
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนเอา
เอาไปล้างหน้าก่อนไป ไปเตยดูที่ขามันบวมตรงไหน
ตรงนี้ จับไม่ได้ข้างหลัง
เออจับมันไว้จับมันไว้เออเป็นไรวะฮะอ้วน
อืม
อ้วนเป็นไรวะอ้วน นักรบ เออนักเลงนักเลงนั่งนั่งลงนั่งลง เออนั่งลงนั่งลง
หยุดหยุด อย่างนี้นี่ เองอุ้มมันได้นับ
เออ
กิโลวะเนี่ย
เอาไปชั่งน้ำหนักเลย
อ่ะ
มันจะไปฉี่เว้ยไปทำอะไรแล้วก็เข้า
อ่ะ ดังอึดเลย
เออ
ลองจับมันอย่างนี้จับอย่างเงี้ย เนี่ยจับอย่างเงี้ยเออจับอย่างเงี้ยมันก็อยู่แล้ว
อืม
บักอ้วน ดูดิ
โอ้โอ้
เฮ้ยปากมันหายแล้วเนี่ย
ลุกล้วนถ่ายคลิป
เออ ตูดโก่ง
อุ้ย มีแผลตรงนี้ด้วยแหละ
เออ ไหนไหน
เป็นรูอ่ะอุ้ย
เกนดู
อุ้ยเองเพิ่งโดน
ดูมือบวม ไหน
มีเลือดด้วยนะ
ใช่เหรอ
เห็นเลือดเห็นเลือด
แต่เป็นนิดเดียว
เหลือง
แผลเล็ก
มันรู้มันเชื่อหรอกมันติ้งเตือนได้หรือเปล่า
กลัวดูหางอยู่
ไหนวะ นี่ไง
เออ
จะกัดแล้วเองมันจะกัดแล้ว
นักเลงนักเลงนักเลงมีแต่บาดแผลเต็มตัวเลย
ดู
เป็นไร เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย อืม
อ่ะ
อืม
เอ็ง
อืมเออ
โอ้ยช่วยหน่อย
เอออุ้มไว้อุ้มไว้เอออุ้มไว้งั้นแหละ
เอ็งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไป
ปล่อยเลยเอออย่างนั้นแหละเอองั้นแหละ
ได้อ้าวอุ้ม อ้าว
ไม่เป็นไรเลยหนูไม่เป็นไรเฮ
ดูมือบวมติ่ง
ฝั่งไหนฝั่งไหนบวม
ฝั่งนี้นั่นไหนเข้าบ้านแล้ว
ฝั่งนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วิ่งหนีแล้ว
ไปแล้ว สวัสดีครับแค่